ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเลยนะคะ มามากินข้าวเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ผักมีสี่ใบบ่ได้หยังหลายนะคะ มีเรียบร้อยก็คือผัดรวมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตำแซลมอนนะคะ ใส่อ่าเส้นบักหุ่งพอหยิบเดียวนี่แหละค่ะนะคะ อยากกินแซ่บๆก็ต้องจังซี่เลย มาเด้อหมู่เจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ อืมอืมอืมหวานมากมากเลยหมู่เจ้าแซ่บแซ่บคักอีหลีอร่อยแซ่บแซ่บคุณชายก็กินนำนะคะ อืมบอกเลยว่า ต้องมาซิมนี่ can you give me radish there over there in the sack there? แซ่บบ่ต้องมีหยังหลายนะคะมื้อเช้า
Je worst niet.
Radish จุ่มน้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะหยดติ๊งๆหมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดอื้อหือมื้อนี้ถ่ายแบบกึ่งๆนะคะ เพราะว่า คุณสานั่งกินข้าวนำแล้วเพิ่นบ่อยากออกสื่อนะคะ ก็เลยต้องเฮ็ดในวิธีนี้เอา สุดยอด ตามอารมณ์นะคะ เบิ่งตอนหมู่เจ้าฝ่ามือ <laughs> ฝ่ามือกับ <coughs> ข้อยเพิ่นมักบีบบักนาวพร้อมเนาะค่ะหมู่เจ้านี่ล่ะ ตอนบักนาวข้อยก็สิเอามาใส่ไว้ อื้อถึงใจ ต้องกินได้จั่งซี้เลย อื้อหืออืมมื้อนี้สั่งคุณชายไปซื้อมาไว้ให้เลยนะคะปลาแซลมอน สีครึมๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าฝนตก ระดีเข้ากันขนาด ผักบ่หลายเพราะว่าผักลงไปในกระทะแล้วนะคะก็เลย อืมว่าเป็นหยัง กินจั่งซี้เอาก็ได้ โอ้ยหมู่เจ้าเอ้ยข้อยอยากให้มาอยู่ใกล้ๆกันมึงดู ความหนาความใหญ่นะคะ ต้องสูตรนี้เลย ถึงใจ มะเขือเทศพันธุ์สีเหลืองเนาะค่ะ เผ็ด อันนี้ก็คือ ต้มยำนะคะต้มยำลิ้นหมูเนาะค่ะ อืม <coughs> แซ่บอำลำ ว้าว ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิกินอาหารฝรั่งนั่นล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นว่า ใส่ข้อยก็สิลองนำดอก ข้อยสิกินข้าวนำเจ้าละมื้อนี้ว่าซั้น บ่แม่นหยังดอกค่ะ ฝรั่งมักแนวนี้หมู่เจ้าเห็นอยู่บ่เนี่ย นี่ล่ะตำแซลมอนนี่ล่ะ เรากินกับข้าวเฉยเราบ่ได้สนใจ คือเรากินอาหารญี่ปุ่นได้เนาะค่ะแล้วบาดนี้ เราก็ลองมากินแบบเราจิ้มน้ำปลาร้าเราเห็นข้อยกินกับผักเป็นตาแซ่บเลาเลยว่าขอชิมนำแหน่เด้อว่าซั้น ข้อยเลยว่าจัดไปค่ะ บ่ว่ากัน ผักสดย่างใส่ย่างใส่โอ้เฮ้ยสิเหลือหยังล่ะคะหมู่เจ้า ปาดเห็นเมียกินหยังนำก็ กินนำกันตั่วค่ะ อืม โอ๊ย อื้อฮือ อร่อยไหม แถมบ่เว้าอีกต่างหาก <laughs> มื้อนี้เพิ่งได้รับข่าวได้พร้อมนะคะ ก็ภาวนาบ่อยากให้อิหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะ พ่อบ่สำบาย ได้ยินข่าวส่งไปตั้งแต่อยู่หม้องเฮ็ดงานหมู่เจ้า ก็บ่ค่อยอยากยินปานใดเนาะค่ะ ข่าวข่าวร้ายก็ดี ก็ต้องได้โทรคุยกับบ้านพร้อมเนาะ ก็ทั้งพี่ทั้งน้องคุยกันนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าจั่งใดก็ตามเนาะ พระในเรือนเป็นหยังมานี่ก็ต้องฟ้าวอุ้มเอากันละกันเนาะค่ะ อืม อิหยังมันบ่ทันได้เกิดก็บ่ต้องไปอิหยังมันมากมายเนาะค่ะคุณเจ้า มา กินข้าว คิดก็อุกอั่งนำ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ขอภาวนาบ่อยากให้เป็นอิหยังเกิดขึ้น เพราะว่าแต่ไปนี่ก็ยังใช้เวลาถิ้มไปแล้วนะคะ โอ๊ย จักหน่อยกินข้าวกับน้ำตาบ่เอา เอาเป็นเรื่องมาเจ้า มามากินข้าวนำกันนะคะ อืม ยังกินก็แซ่บแซ่บดอก แต่เว้าถึงเรื่องนี้มาตันจื้อลือเลยบาดมื้อเจ้า เบิ่ง อืม มาแม่ๆช่วงวะเลย More rice.
Monsieur.
อันนี้ก็คือผัดแตงใส่ไข่เนาะค่ะ นี่ล่ะคือผักหลายแล้วเฮ็ดจั่งซี้กินนะคะ บางเทื่อเวลาเพิ่นอยากกินข้าวนำจั่งซี้มื้อก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดอาหารแต่แบบพื้นบ้านเราหลายจั่งซี้ เพิ่นก็สิเอ่อเบื่อแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแซ่บอยู่นะเพิ่นมักอยู่แต่หากคือเรากินอาหารซ้ำซากบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นบอกเปลี่ยนอาหารบ้างก็ดีคือกันจั่งใดก็มื้อก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพเนาะค่ะ สิ่งที่บอกกันได้เนาะค่ะบอกกันได้เตือนกันได้ก็พากันฟังกันเนาะค่ะ ไปไสมาไสก็ด้วยความปลอดภัยนะคะบ่แม่นแค่การใช้รถใช้ถนนแล้วปัจจุบันนี้อิหยังมันแตกหูแตกตาไปหลายอย่างแล้วเนาะค่ะหมู่เจ้าผู้เราอยู่ทางพี้อยู่ทางไกลเนาะค่ะ อ่า ไปไสมาไสก็ต้องระมัดระวังทั้งไกลทั้งใกล้แม่นเบิดเนาะค่ะพ่อแม่ลูกเต้า ผู้ใดมีลูกมีเต้าก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะค่ะเรามีเอ่อพ่อมีแม่จั่งซี้เราก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ไปนำเพราะว่าการที่เราสิไปสุ่มสี่สุ่มห้าคุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันหลายนะคะมองบ่เห็นนะคะในอากาศมื้อนี้มากินข้าวแบบ คือจั่งนั่งอยู่กับหมู่กับพวกอีหลีกินไปคุยไปพร้อมนะคะเอาบรรยากาศแบบชิลๆแต่ก็มันก็มีเรื่องทุกข์ใจให้มาคิดอยู่ตลอดเวลาก็พยายามนะคะพยายามเฮ็ดให้มันผ่านไปได้เนาะค่ะแตงผัดไข่ก็แซ่บๆ อืม เอาละค่ะสุผู้สุคนค่ะ จังใดก็ตามมื้อนี้มื้อก็สิขอตัวซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็สิพยายามกินข้าวต่อไปให้มันเบิดข้าวนะคะเพราะว่าถ้าเฮ็ดข้าวเหลือไว้หลายก็บ่ไหวนะคะเสียดายของ ข้าวน้ำซ้ำปลาคุมื้อนี้แพงเบิดกูอย่างนะคะอยู่ทางยุโรปนี่แทบสิว่าง่ายโลดถ้าผู้ใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะถ้าผู้ใดแบบหาเงินเก่งอยู่แล้วก็บ่ว่ากันเนาะค่ะแต่ทางนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะคะในการใช้จ่ายเนาะค่ะ อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มุ้ยเว้าไปแล้วก็คือเรื่องสุขภาพเนาะค่ะไปอยู่ไสมาไสจั่งซี้เราต้องดูแลเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมีความเจริญนะคะเฮ็ดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดนะคะขอให้ได้สำเร็จมรรคผลทุกผู้ทุกคนเลยเนาะค่ะอ่าสิ่งนี้มุ้ยขอให้ได้สู่ผู้ทุกคนอีหลีเพราะว่าอาการตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่เบิดทุกอย่างเนาะค่ะ <coughs> อยากจะให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมกันแต่ก็ ต้องทำนะคะ บ่แม่นว่าแต่เฮาบอกกันนะคะส่งต่อกันโตของเฮาเองนะคะก็ต้องเฮ็ดคือกันเนาะค่ะ เอาละมื้อเจ้าเขามันสิอันเย็นก่อนแล้วนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้านะคะอย่าลืมเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ Subscribe ให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะเป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างโดนๆแน่เด้อจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า